สวัสดีก็ วันนี้นะ เป็นวันที่ 16 มกราคม ก็จะทำให้เป็นวันเกิดนั่นแหละ ก็เลยร้องเพลงให้ วันนี้ที่เขาบอกว่าเขามาทำงานบ้านเพื่อนอะแต่จริงๆแล้วเขามาอัดวิดีโอให้ ก็ยังไงก็ Happy Birthday มีความสุขมากๆ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดอะ อยู่ในเพลงหมดแล้ว ขอให้มีความสุขมากๆนะ บ๊ายบาย
หากจะเป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้โอบกอดเธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาว หากจะเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดาย ถ้าจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวที่ใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ก็เพราะเธอ คือของขวัญที่สวรรค์ ให้มาแต่ดับแต่ฉันจะเก็บรักษามันเอาไว้ ให้นานจะไม่ใครทำร้ายเธอ แต่ฉันยังยืนอยู่ตรง นี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่มี Baby I love you ถ้าจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวที่ใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ ถ้าจะเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉัน หากจะเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาว จะอยู่เคียงข้างเธอไม่เธอเหน็บหนาวแม้ในคราวที่ใจจะอยู่ใกล้ๆเธอ จะไม่ใครทำร้ายเธอ เพราะฉันยังยืนอยู่ตรงนี้จะรักเธอทั้งหมดใจที่ฉันมี Baby I love you.